รักขอบคุณ คลื่นพลังแห่งความมั่งคั่งในจักรวาล ในจักรวาลนี้ทุกสิ่งคือพลังงาน พลังงานในที่นี้คือความถี่สภาวะอารมณ์ สภาวะความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะ เงิน ความรัก สุขภาพ ความสัมพันธ์ ล้วนมีการสั่นสะเทือนเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะคะ หากเราปรับใจ ปรับจิต ปรับสภาวะอารมณ์ให้สอดคล้องกับพลังงานของสิ่งที่เราต้องการ เราจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาได้อย่างเป็นธรรมชาติ นั่นก็คือการที่เราเป็น เราดำรงเป็นสิ่งนั้นค่ะ เรารู้สึกว่าเราเป็นสิ่งนั้นไปแล้ว คือการที่เราตั้งใจ เปล่งพลังงานแห่งความมั่งคั่งจากภายใน เพื่อเปิดช่องทางแห่งปาฏิหาริย์ในชีวิตของเรานะคะ ให้เรามีความรู้สึก มีสภาวะจิตที่นิ่ง ปลอดโปร่ง เปิดรับ และพร้อมสร้างพลังใหม่ให้แก่ชีวิตในทุกขณะ ในทุกลมหายใจของเรานะคะ เราพร้อมเปิดรับทุกสภาวะอารมณ์ที่เป็นความเบิกบาน เป็นความอิสระ และการที่เราจะเปิดรับสิ่งนั้นนะคะ เราเป็นสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน คลื่นจึงมาเจอกันนะคะ การที่เราจะเป็นสิ่งนั้นได้คือ คำพูดที่เรามีไว้พูดกับตัวเอง ความรู้สึกภายในที่เรามีความรู้สึกกับตัวเองค่ะ ข้างในเราคือทุกสรรพสิ่ง เป็นการปรับคลื่นพลังงานภายในของเรานะคะ ให้กลายเป็นสิ่งที่มีความมั่งคั่ง มีความรัก มีสุขภาพที่สมบูรณ์ เราจึงมีความรู้สึกเช่นนั้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะสอดคล้องกับพลังงานที่เราต้องการ ฉันเปิดรับความมั่งคั่งอย่างง่ายดาย ฉันคือพลังแห่งจักรวาลที่บริบูรณ์ เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งในทุกระดับ ฉันมีสุขภาพดี แข็งแรง สดชื่นในทุกวัน ความรักไหลมาอย่างอบอุ่นและเป็นธรรมชาติ ฉันรับโอกาสใหม่ที่เสริมสร้างความมั่งคั่งในทุกวัน ฉันคือพลังสร้างสรรค์แห่งจักรวาล ทุกการหายใจของฉันเต็มไปด้วยพลังชีวิต ฉันรักตัวเองอย่างลึกซึ้งและสมบูรณ์ ฉันพร้อมแล้วที่จะได้รับความดีงาม ฉันไว้วางใจในกระแสชีวิต เงินคือพลังงานบริสุทธิ์ที่ฉันต้อนรับด้วยความรัก ฉันขอบคุณทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ฉันสร้างรายได้จากสิ่งที่ฉันรัก จิตใจของฉันสงบและเปิดรับ ฉันเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง ความมั่งคั่งคือธรรมชาติของฉัน ฉันดึงดูดผู้คนที่รักและสนับสนุนฉัน ร่างกายของฉันแข็งแรงขึ้นในทุกวัน ฉันเชื่อมั่นในพลังของตัวฉันเอง ทุกวันคือของขวัญ ฉันมีแรงบันดาลใจที่ไม่สิ้นสุด ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่นและคำขอบคุณ ฉันรู้ว่าจักรวาลกำลังช่วยเหลือฉัน ฉันมั่นใจในเส้นทางที่ฉันเลือก ทุกคำพูดของฉันคือการปลุกพลังชีวิต ฉันสื่อสารด้วยความรักและสันติ ฉันได้รับความช่วยเหลือในเวลาที่เหมาะสม ฉันเป็นความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่งคั่งทางการเงินคือความจริงในขณะนี้ของฉันแล้ว ฉันใช้เงินอย่างรู้ค่าและเป็นสุข ความรักที่แท้จริงเป็นในตัวฉันแล้วในขณะนี้ ฉันมีพลังที่รักษาตัวเอง ฉันเป็นส่วนหนึ่งของกระแสจักรวาล ฉันเลือกความสุขในทุกสถานการณ์ ฉันปล่อยวางอดีตอย่างอ่อนโยนด้วยความรัก ฉันให้อภัยและเป็นอิสระ ฉันคือความรักที่ส่องสว่าง ฉันเดินบนเส้นทางแห่งความสุขและเสรีภาพ ฉันเชื่อในสิ่งดีงามที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ฉันรู้ว่าสิ่งดีงามกำลังเดินทางมาหาฉัน ฉันมีพลังดึงดูดความสำเร็จในทุกวัน ฉันมีจิตใจที่เปิดรับและไม่ต้านทาน ทุกวินาทีฉันกำลังเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นเสมอ ฉันยอมรับความมั่งคั่งที่เข้ามา ฉันคือผู้รับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ฉันกล้าฝันและฉันคู่ควรกับความฝันนั้น จักรวาลกำลังมอบทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของฉัน ฉันเชื่อในความเป็นไปได้อันไม่มีขอบเขต ฉันปลอดภัยในโลกใบนี้ ฉันเปิดหัวใจให้พลังจักรวาลทำงาน ฉันมีความสงบในจิตใจแม้ในความท้าทาย ฉันเห็นปาฏิหาริย์ในสิ่งเล็กน้อย ฉันกำลังกลายเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง ความมั่งคั่งของฉันคือพรจากจักรวาล ฉันมีค่าควรได้รับทุกสิ่งที่หัวใจปรารถนา ฉันเป็นผู้สร้างชีวิตของตัวเอง ฉันมีความสุขจากภายในอย่างแท้จริง ฉันคือผู้นำของจิตวิญญาณตนเอง ฉันรับรู้สัญญาณจากจักรวาลอย่างชัดเจน ฉันขอบคุณในทุกสิ่งที่มี และฉันขอบคุณทุกสิ่งที่กำลังเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันรักชีวิตที่ฉันกำลังสร้างในขณะนี้ ฉันเติมเต็มตัวเองด้วยพลังงานบริสุทธิ์ ฉันเป็นกระแสพลังแห่งการให้อย่างมีความสุข ฉันรักตัวเองทุกด้าน ฉันขอบคุณทุกบทเรียนที่ผ่านมา ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมจิตวิญญาณที่เบิกบาน ฉันได้รับการคุ้มครองจากจักรวาล ฉันอยู่ในจังหวะของความรักและความมั่นคง ฉันคือความอุดมสมบูรณ์ในร่างมนุษย์ ฉันได้รับเงินมากกว่าที่ฉันใช้ ฉันมีสุขภาพดีทั้งกาย ใจ และพลังงาน ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ฉันเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานศักดิ์สิทธิ์ ฉันขอบคุณทุกการเปลี่ยนแปลงที่หล่อหลอมฉัน ฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ฉันอยู่ในความเงียบและได้ยินเสียงของจิต ฉันเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งกำลังดีขึ้นเสมอ ฉันยอมรับสิ่งที่ไม่แน่นอนด้วยใจสงบ ฉันคือผู้ถ่ายทอดพลังงานความรักในโลกใบนี้ ฉันรักงานของฉัน และงานของฉันรักฉัน ฉันคือแม่เหล็กแห่งความมั่งคั่งและโอกาส ฉันได้รับสิ่งดีๆโดยไม่ต้องวิ่งไล่หา ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยเจตนาที่ดี ฉันมีศรัทธาในพลังที่มองไม่เห็น ฉันหายใจเข้าด้วยศรัทธา หายใจออกด้วยความรัก ฉันอยู่ในสภาวะพร้อมรับและให้ ฉันเชื่อมโยงกับแหล่งพลังแห่งปัญญา ทุกวันที่ฉันมีชีวิตอยู่คือปาฏิหาริย์ ฉันสร้างความมั่งคั่งได้อย่างอ่อนโยน ฉันมีแรงดึงดูดของผู้นำแห่งแสงสว่าง ความกลัวละลายไปในความรักของฉัน ฉันได้รับสิ่งที่ฉันให้แก่โลก ฉันเปิดรับพลังงานใหม่เสมอ ฉันรู้ว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน ฉันคือผู้ออกแบบชีวิตด้วยความตั้งใจ ฉันมีความชัดเจนในจุดหมายและทิศทาง ฉันรักการเปลี่ยนแปลงเพราะมันนำไปสู่การเติบโต ทุกอย่างทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของฉัน ฉันไม่เร่งรีบเพราะฉันไว้ใจในกระบวนการ ฉันคือศูนย์กลางแห่งพลังรัก ฉันไม่เปรียบเทียบฉันเปล่งแสงในแบบของฉัน ฉันรู้สึกถึงความเชื่อมั่นที่ไหลเวียน ฉันเชื่อว่าเงินคือเครื่องมือแห่งความรัก ฉันยินดีใช้เงินด้วยความเบิกบานใจ ฉันได้รับความรักที่สวยงามและสมดุล ฉันสื่อสารกับจิตใต้สำนึกอย่างใสกระจ่าง ฉันวางใจในปัญญาสูงสุดภายใน ฉันเป็นนักแสดงหลักในชีวิตฉัน ฉันใช้ชีวิตด้วยความตื่นรู้ ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใคร ฉันเลือกการเติบโต ฉันเป็นดั่งสายน้ำที่ไหลตามธรรมชาติ ฉันมีรากฐานมั่นคงและปีกแห่งเสรีภาพ ฉันไม่ยึดติดในสิ่งใดแม้แต่ในความสำเร็จ ฉันยินดีและสนุกกับการเป็นตัวฉันเอง ฉันอยู่กับปัจจุบันอย่างเปี่ยมพลัง ฉันคือสะพานแห่งพลังรักสู่โลก ฉันเป็นผู้เชื่อมจิตสำนึกใหม่กับโลกเก่า ฉันฟังเสียงของหัวใจและปัญญาร่วมกัน ฉันขอบคุณตัวเองที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ ฉันขอบคุณทุกครูในชีวิตไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด ฉันปล่อยให้อดีตเป็นบทเรียนไม่ใช่บาดแผล ฉันมีสันติภายในที่ไม่มีใครพรากไปได้ ฉันคือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกาย ฉันเป็นผู้โปรแกรมความจริงใหม่ให้ชีวิต ฉันพูดแต่สิ่งที่สร้างพลังงานดี ฉันเชื่อว่าทุกประตูจะเปิดเมื่อฉันพร้อม ฉันเป็นผู้เรียนรู้ ฉันยินดีเรียนรู้ ฉันหายใจเข้าด้วยความหวัง หายใจออกด้วยความเบา ฉันคือความมั่งคั่งจากภายใน ฉันขอบคุณความท้าทายที่หล่อหลอมฉัน ฉันคือส่วนหนึ่งของแผนงานศักดิ์สิทธิ์ ฉันยินดีเป็นเครื่องมือแห่งแสงสว่าง ฉันรักความเงียบเพราะในนั้นมีคำตอบ ฉันเลือกอยู่ในสภาวะที่เหนือความกลัว ฉันอยู่ในกระแสของความรักไม่สิ้นสุด ฉันทำงานร่วมกับจักรวาล ฉันคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ฉันขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจ ฉันยินดีรับทรัพย์จากทุกทางที่บริสุทธิ์ ฉันเป็นคนดึงดูดปาฏิหาริย์ ชีวิตฉันคือปาฏิหาริย์ ฉันเป็นความรักในรูปแบบของมนุษย์ ฉันคือแรงสั่นสะเทือนของความสุข ฉันคือแรงสั่นสะเทือนของความรัก ฉันส่งต่อแสงของความรักให้โลกอย่างสม่ำเสมอ ฉันเลือกอยู่ในความเป็นหนึ่งกับจักรวาล ฉันไว้วางใจในความดีที่ฉันได้ปล่อยออกไป ขอบคุณจักรวาลที่มอบทุกสิ่งตามใจฉัน คำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่เป็นคำสั่งจิตเรานะคะ โดยที่เราเจตนาตั้งใจที่จะเปล่งพลังงานแห่งความมั่งคั่งจากภายในออกไปค่ะ เพื่อที่จะเปิดช่องทางแห่งปาฏิหาริย์ในชีวิตของเราด้วยความรักความมั่งคั่ง พรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือในชีวิตของเรานะคะ ในทุกสภาวะจิตที่เราได้เปล่งวาจาเหล่านั้นออกไปค่ะ เรามีความไว้วางใจในชีวิต มีใจที่นิ่ง ปลอดโปร่ง แล้วก็มีใจที่พร้อมที่จะเปิดรับ และพร้อมสร้างพลังงานใหม่ให้แก่ชีวิตของเราในทุกขณะ ในทุกลมหายใจได้เลยนะคะ ฟังและพูดตามได้ในทุกเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งการที่เราคิดได้ทำกิจกรรมต่างๆที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ และเราระลึกได้ว่าสิ่งนี้คือความมั่งคั่ง เราก็สามารถที่จะเปล่งวาจานั้นออกมาได้เลยค่ะ เพื่อที่จะปรับคลื่นพลังงานภายในของเรานะคะ ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน กับสนามแม่เหล็กของความมั่งคั่งทั้งผอมอุดมสมบูรณ์ด้วยความรัก และมีสุขภาพที่สมบูรณ์นะคะ ก็ เป็นคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่งในจักรวาลที่เราสามารถสร้างได้ด้วยภายในเราเองนะคะ เข้าถึงภายในโดยแท้ เป็นแรงสั่นสะเทือนจากข้างในเรานั่นเองค่ะ ก็ยินดีกับผู้ที่เข้าถึงสภาวะอารมณ์ความรู้สึกของเราที่รู้สึกได้ว่า เราเป็นความมั่งคั่งนะคะ ในคำสั่งจิตที่เราได้พูดไปนะคะ ลองดูซิว่าเราชอบคำพูดไหน แล้วเราได้ดึงออกมาใช้ ในเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมโยงเข้าถึงแล้วก็สอดคล้องกับสถานการณ์ตรงนั้น ยินดีกับผู้ที่เข้าถึงการปฏิบัตินี้นะคะ ด้วยการที่เราสร้างคำพูดที่เอาไว้พูดกับตัวเองค่ะ เพื่อที่ เป็นความตั้งใจเป็นเจตนาของเราโดยแท้ที่เราเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันกับความมั่งคั่งนั้น และเราเป็นในขณะนี้นะคะ ด้วยความรักความศรัทธาและ การที่เราทำสม่ำเสมอและต่อเนื่องในทุกย่างก้าวทุกลมหายใจของเราอะค่ะ จะเป็นไปโดยธรรมชาติโดยแท้โดยเนื้อแท้ของเราเองนะคะ เป็นอัตโนมัติเลยค่ะ ลองนำไปฝึกฝนปฏิบัติกันดูนะคะ ด้วยการระลึกรู้ตัว ภายในตัวเราเองค่ะ ว่าเราเป็นสิ่งที่เป็นความรักเป็นปาฏิหาริย์ เราคือผู้สร้างสรรค์ชีวิต เราคือผู้ที่ปลูกต้นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือให้กับตัวเราด้วยความรักความเมตตา ความปรารถนาดีความเกื้อกูลที่เราได้ส่งออกไปเพื่อที่จะสนับสนุนผู้คนแบ่งปันผู้คน เป็นพลังงานที่ดีๆค่ะที่เราสร้างด้วยความรักแล้วก็ขอบคุณ นั่นคือ ความกตัญญูอีกรูปแบบหนึ่งที่เราได้สะท้อนออกไปนะคะ ด้วยความไว้วางใจในชีวิตของเรานะคะ รักขอบคุณ รักขอบคุณ รักขอบคุณ